สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องการใช้งานบัตรเครดิตแตะเข้าระบบรถไฟฟ้า MRT หรือรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นการเปิดใช้งานการทดลองระบบให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ทดลองการใช้งานแตะตัวของบัตรเครดิตเนี่ยเข้าระบบรถไฟฟ้าครับก็เลยจะมาบอกเล่าเก้าสิบว่าการใช้งานตัวบัตรเครดิตแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าเป็นยังไงบ้างมีความรวดเร็วแค่ไหนแล้วก็มีข้อแตกต่างอะไรกับการใช้งานตัวบัตร MRT บ้างนะครับรวมถึงเดี๋ยวพูดถึงเรื่อง Apple Pay ด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยการใช้งานตัว Apple Pay เนี่ยมันสามารถใช้งานได้สะดวกสบายดีไหมกับการใช้งานแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าแบบนี้ครับติดตามครับเรื่องการใช้งานบัตรเดบิตบัตรเครดิตแตะเข้าระบบรถขนส่งมวลชนรถสาธารณะเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่อยากได้กันมานานครับว่าแบบเออเมื่อไหร่ทาง MRT จะทำเมื่อไหร่ บี ที เอส จะทำนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ในหลายๆประเทศเขาก็เริ่มทยอยทำนะครับอย่างในอังกฤษก็ทำแล้วในลอนดอนนะครับหรืออย่างในสิงคโปร์เนี่ยก็ทำแล้วนะครับซึ่งในสิงคโปร์ผมก็เคยใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับในประเทศไทยตอนนี้ก็เริ่มแล้วกับทางรถไฟฟ้า MRT นะครับทั้งสายสีน้ำเงินแล้วก็สายสีม่วงนะครับตอนนี้เนี่ยใครที่มีบัตรเครดิตเนี่ยสามารถที่จะใช้ตัวบัตรเครดิตแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าทั้งสองสายได้เลยนะครับเริ่มต้นวันแรกเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันแรกเนี่ยเมื่อเช้านี้ผมไปทดลองมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ทดลองหลายอย่างมากแตะเข้าแตะออกเนี่ยโหหลายรอบมากทีเดียวนะครับสิ่งที่ MRT สื่อสารออกมาทั้งตั้งแต่ตอนแรกสุดเนี่ยแล้วก็สัญลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือ หลักๆสามารถใช้ได้ทั้งตัวบัตรที่เป็น Visa แล้วก็บัตร Master ที่จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปขีดๆนะครับสี่ขีดเนี่ยที่มันรองรับเรื่อง contactless เนี่ยสามารถที่จะใช้แตะเข้าระบบรถไฟฟ้าได้เลยตรงนั้นนะครับอันดับแรกเลยที่อยากพูดถึงเลยเนี่ยบัตรใบแรกที่อยากพูดถึงก็คือตัวบัตรเครดิตนี่แหละเป็นสิ่งที่ทาง MRT บอกแล้วว่าสามารถใช้งานได้นะครับก็ผมถือบัตรของ เอส ซี บี ก็ไปถึงก็วูดแตะปิ๊บโอ้นี่แหละครับสิ่งที่ต้องการครับมันทำได้แล้วสักทีนะครับก็คือการใช้งานตัวบัตรเครดิตแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าตรงนี้ครับพอแตะเข้าไปปุ๊บโอ้สบายหายห่วงครับแล้วก็ตอนจังหวะออกก็ใช้บัตรใบเดิมแตะออกได้เลยทันทีครับตรงนี้ไร้กังวลครับคำถามคือเวลาที่เราใช้บัตรเครดิตแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าเนี่ยความรวดเร็วในการแตะแล้วประตูเปิดเนี่ยมันแตกต่างกับการใช้งานตัวบัตรโดยสารของ MRT ไหมนะครับคำตอบคือไม่ครับเหมือนเหมือนกันเลยครับความรวดเร็วเนี่ยตอนจังหวะเราวางบัตรปิ๊บไปเนี่ยแล้วประตูเปิดเนี่ยรวดเร็วพอๆกันครับอันนี้คือบัตรใบแรกครับบัตรใบต่อมาที่ผมอยากลองนะครับก็คือบัตรเดบิตครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทาง MRT เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่ามันยังใช้งานไม่ได้แต่คือผมแค่อยากรู้ครับว่าไอ้ตัวหัวอ่านมันจะขึ้นหรือตอบสนองเรายังไงนะครับผมถือบัตรตัวของ ที เอ็ม บี All Free นะครับก็ปัจจุบันทาง ที เอ็ม บี เขาควบรวมกับธนาชาติแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น ที ที บี อ่าถ้าตัวบัตรเนี่ยมันก็คือณปัจจุบันนี้มันคือ ที ที บี All Free นะครับก็ถือเข้าไปแล้วก็เอาไปแตะที่ตัวหัวอ่าน contactless ครับก็ปรากฏว่าตรงหัวอ่านเนี่ยมันก็ขึ้นกากบาทขึ้นมาเลยครับแล้วก็ข้อความเนี่ยก็จะประมาณว่า บัตรใบนี้ยังไม่รองรับการแตะเข้าระบบรถไฟฟ้านะครับตรงนี้เนี่ยซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับที่ทาง MRT ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่รองรับการใช้งานแตะบัตรเดบิตเข้าระบบรถไฟฟ้าครับแต่ก็คาดหวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยทาง MRT จะพัฒนาระบบให้รองรับการใช้งานแตะบัตรเดบิตเข้าระบบรถไฟฟ้าครับแล้วก็บัตรใบถัดมานะครับก็ยังคงเป็นบัตรเดบิตเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าเป็นบัตรเดบิตของบริการในต่างประเทศใบนี้ครับสีเขียวๆใบนี้มันคือบัตรเดบิตของบริการ Wise ครับ ดับเบิลยู ไอ เอส อี ครับเออผมเอาตัวบัตร Wise เนี่ยเอาเดินเหมือนเดิมแล้วครับ step เดิมเอากล้องจ่อไปปุ๊บถือไปเนี่ยแล้วก็เอาไปแตะที่ตัวหัวอ่าน contactless เหมือนเดิมนะครับพอปี๊บไปนะอย่างที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยโอ้ประตูมันเปิดฟุบขึ้นมาผมงงเลยครับเมื่อกี้เนี่ยบัตรเดบิตของในไทยทำไมใช้ไม่ได้แล้วทำไมบัตรเดบิตของต่างประเทศใบนี้มันถึงใช้ได้เออผมไม่ผมไม่สันทัดเรื่องระบบตรงนี้ผมไม่เข้าใจเรื่องระบบตรงนี้นะครับเออใครที่มีความรู้ตรงนี้เนี่ยอยากให้ความเห็นตรงนี้มาคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับว่าอะไรที่มันแตกต่างกันทำไมถึงเราสามารถใช้งานตัวบัตรเดบิตของต่างประเทศณตอนนี้เนี่ยแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าได้เลยตรงนี้ครับซึ่งการใช้งานบัตรเดบิตต่างประเทศแบบนี้เนี่ยแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าได้เลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับเวลาที่เป็นนักท่องเที่ยวนักเดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องแลกบัตรครับเขาสามารถที่จะใช้ตัว contactless เนี่ย Visa Master แตะเข้าระบบรถไฟฟ้า MRT ได้เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการรองรับเรื่องความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวอีกต่อหนึ่งด้วยครับทีนี้มาถึงบัตรอีกใบนะครับที่เป็นไฮไลท์ที่ผมอยากลองมากครับก็คือบัตรที่อยู่ใน Apple Pay ครับจะเห็นได้ว่าบนหน้าจอ iPhone ของผมกับตัวบัตรพลาสติกเนี่ยมันคือใบเดียวกันครับตัวบัตรของ Wise อันเนี้ยมันสามารถ add เข้าไปในระบบของ Apple Pay ได้ครับทีนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมก่อนสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับคนที่ใช้งานน่าจะพอจะเห็นภาพไปพร้อมๆกันตรงนี้นะครับเพราะอันนี้ผมอธิบายให้สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานให้ได้ทราบก่อนว่าระบบของตัวบัตรของ Wise เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่งบัตรของ Wise เนี่ยเราจะมีบัตรที่เป็นพลาสติกแบบนี้หนึ่งใบครับแล้วก็สามารถที่จะ add ตัวบัตรเดียวกันเนี่ยเข้าไปในระบบ Apple Pay ได้ก็จะเป็นหน้าบัตรเดียวกันสีเขียวเป็น Mastercard อันเดียวกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นในตัวของแอป Wise เนี่ยเขาก็จะมีตัวบัตรหน้าบัตรที่เป็นตัวของ Visa ด้วยเพียงแต่ว่าตัวบัตร Visa เนี่ยจะไม่มีบัตรพลาสติกแบบนี้ครับจะเป็นแค่อยู่ในที่เป็นบัตร Virtual อยู่ในระบบของตัว Wise เลยซึ่งตัวของบัตร Visa เนี่ยก็สามารถที่จะ add เข้ามาในระบบของ Apple Pay ได้ด้วยเช่นกันตรงนี้ครับเราก็เลยมีทั้งหน้าบัตรที่เป็น Master แล้วก็เป็นหน้าบัตรที่เป็น Visa ครับซึ่งตามปกติเนี่ยเวลาที่ผมอยากลองใช้ตัวของ Apple Pay ในไทยเนี่ยผมมักจะตั้งให้ใช้ตัวหน้าบัตรที่เป็น Visa นะครับจากประสบการณ์ที่เจอเนี่ยเวลาที่ใช้หน้าบัตรสีเขียวที่เป็นตัว Mastercard เนี่ยบางร้านจะไม่สามารถใช้งานได้อันนี้ก็แปลกๆเหมือนกันพอเปลี่ยนมาใช้ตัวหน้าบัตรที่เป็น Visa กลายเป็นว่าสามารถแตะจ่ายเงินได้ตรงนี้ผมก็ส่วนใหญ่ก็เลยตั้งค่าให้ตัวระบบตัว Apple Pay ของผมเนี่ยมันเป็นตัวของหน้าบัตร Visa ก่อนตัวของ Mastercard ครับทีนี้ครับพอลองจะแตะเข้าไปในระบบรถไฟฟ้าผมก็ตั้งค่าเลยครับให้เป็นหน้าบัตร Visa ก่อนเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น หน้าบัตรที่เราใช้ประจำอยู่แล้วก็ไปถึงก็เดินเลยครับ อย่างที่ทุกคนเห็นกันก็เดิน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 เข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอาไปวางครับปิ๊บเฮ้ยไม่ผ่านเว้ย ปิ๊บอีกทีหนึ่งไม่ผ่านก็แบบเฮ้ยทำไมไม่ผ่านเออก็ลองใหม่เออก็ลองอยู่ประมาณสามทีครับจนค่อนข้างมั่นใจว่าไอ้หน้าบัตรวีซ่าที่เป็นบัตรตัว virtual อย่างเดียว โดยที่ไม่มีบัตรพลาสติกเนี่ยเออไม่สามารถที่จะแตะเข้าระบบรถไฟฟ้า MRT ได้ครับเอออันเนี้ยแล้วก็ถัดมาผมก็เลยเปลี่ยนครับเป็นตัวหน้าบัตรที่เป็นสีเขียวที่เป็น Mastercard ก็เอาไปแตะครับ ปิ๊บโอ้ประตูเปิดอันนี้ happy เลยครับเออหลังจากนี้ไปผมสามารถใช้ตัวโทรศัพท์ที่มี Apple Pay เนี่ยแตะเข้าระบบรถไฟฟ้า MRT ได้เลยตรงนี้ happy มากครับ ซึ่งการแตะอันนี้ก็รวดเร็วดีครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เวลาที่แตะตัวของบัตรที่อยู่ในตัวของ iPhone เนี่ยเรายังต้องสแกนหน้ายืนยันการแตะจ่ายก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยในตัวของระบบ iPhone มันจะมีให้ตั้งค่านะครับว่าเราสามารถที่จะตั้งค่าให้เป็นตัวของ Transit Express ได้ ซึ่งผมตั้งค่าแล้ว แล้วก็ถ้าตามปกติถ้ามันทำงานได้ work เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคลิกขึ้นมาแบบนี้ครับไม่จำเป็นต้องคลิกขึ้นมาแล้วก็ confirm ด้วย Face ไอ ดี เราสามารถที่จะไปเครื่องเปล่าๆแบบนี้อ่านหน้าหน้าจอล็อกอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถแตะได้เลย เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยผมตั้งค่าตัวของ Transit Express เนี่ยออพอเอาไปแตะบัตรมันขึ้นมาจริงครับ แต่คือเราก็ยังต้อง confirm ใบหน้าของเราด้วยตัว Face ไอ ดี ก่อนที่ประตูมันจะเปิดครับ แล้วก็นอกจากนั้นที่ผมลองนะครับก็คือการใช้งานตัวของ Apple Watch ครับก็เอา Apple Watch ไปแตะแล้วผมลองเปลี่ยนเอามาเป็นที่มือขวาเพื่อจะได้ที่แตะถนัดนิดนึง ก็พอเป็นตัวของบัตรเดบิตตัวสีเขียวเนี่ยที่อยู่ใน Apple Watch ผมก็ปุ๊บปุ๊บ คลิกคลิกขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ไปแตะตรงนี้โอ้โห happy มากครับตรงเนี้ยโอ้โหอยากให้ในไทยเนี่ย มีตัวระบบ Apple Pay แบบ Official ครับอันเนี้ยมันใช้งานสะดวกจริงๆครับแล้วก็ส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัว Apple Pay ที่ผมทดลองนะครับก็คือตอนแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าเนี่ยผมใช้บัตรที่อยู่ใน iPhone ครับแล้วก็ตอนแตะออกเนี่ยผมใช้ตัวบัตรเดียวกันเนี่ยที่อยู่ในตัว Apple Watch ก็สามารถแตะออกได้นะครับตรงนี้เนี่ยเรียกว่ามีความสะดวกมากครับในการใช้ตัวของ Apple Pay ในการแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าครับทีนี้มาถึงข้อสงสัยนะครับแล้วแบบนี้เนี่ยการใช้งานตัวบัตรโดยสารรถไฟฟ้าปกติเนี่ยมันแตกต่างอะไรกับการใช้งานตัวบัตรเครดิตแตะเข้าระบบรถไฟฟ้า MRT ตรงนี้บ้างครับเท่าที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นมีข้อแตกต่างอะไรกันเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างกันหลักๆเลยนะครับก็คือเรื่องส่วนลดสำหรับในแต่ละช่วงอายุครับถ้าเป็นเด็กเล็กทาง MRT เขาก็จะมีบัตรส่วนลดสำหรับเด็กเล็กใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเป็นโตขึ้นมาหน่อยเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็จะมีบัตรที่เป็นหน้าที่เป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีน้ำเงินแบบนี้สำหรับนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ที่สำคัญก็คือบัตรสำหรับผู้สูงอายุตรงนี้ก็จะมีส่วนลดเยอะหน่อยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยบัตร MRT สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยจะมีส่วนลดอยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตรงนี้เป็นข้อแตกต่างใหญ่ครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้บัตรเครดิตแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าเนี่ย การคิดเงินจะเป็น rate เดียวกับตัวบัตรสีน้ำเงินที่เป็นผู้โดยสารปกติ การใช้งานตัวบัตรเครดิตจะไม่มีส่วนลดอะไรใดๆครับเวลาที่สมมุติว่ากรณีเช่นอันนี้ผมนึกให้เลยนะก็คือสมมติคุณพ่อคุณแม่ให้บัตรเครดิตกับลูกไว้ใช้แล้วลูกใช้งานตัวบัตรเครดิตแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าเนี่ย คุณลูกก็จะโดน rate การคิดเงินที่เป็นการโดยสารปกติแบบบัตรสีน้ำเงินอันนี้นะครับจะไม่ได้ส่วนลดสำหรับนักเรียนนะครับตรงนี้หรือถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่ที่ถึงช่วงที่ทาง MRT กำหนดเนี่ยเพราะถ้าผมจะไม่ผิดก็คืออายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่จะมีส่วนลดเนี่ย ถ้าใช้บัตรใบนี้มีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการโดยสารแต่ถ้าใช้บัตรเครดิตแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าจะไม่มีส่วนลดในตรงนี้ครับตรงนี้ถือว่าเป็นข้อแตกต่างอันใหญ่เลยครับอีกข้อนึงนะครับที่มีคนถามมาพอดีถ้าสมมติว่ามีบัตรสองใบเนี่ยบัตรใบหนึ่งเป็นบัตรโดยสารของทาง MRT บัตรอีกใบหนึ่งเป็นบัตรเครดิตแล้วซ้อนกันอยู่แบบนี้ครับซ้อนกันไปซ้อนกันมาแบบนี้เวลาแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะคิดเงินจากใบไหนนะครับตรงนี้อธิบายง่ายมากครับถ้าเราดูจากรูปที่ผมทำมาให้เนี่ย ตัวหัวด้านบนอาจจะเป็นที่แตะตัวของบัตรเครดิตครับเราจะไม่สามารถที่จะใช้ตัวบัตร MRT เนี่ยแตะไปตรงบริเวณดังกล่าวได้ครับการใช้งานตัวของบัตร MRT โดยตรงเนี่ยตัวหัวอ่านที่มันสามารถแตะตัวบัตรใบนี้ได้เนี่ยจะอยู่ถัดลงมาด้านล่างครับซึ่งมันจะเป็นคนละตำแหน่งกันเลยครับต่อให้เราซ้อนบัตรกันไปแบบนี้ครับแล้วเราเอาตัวบัตรเนี่ย ไปแตะสมมุติหน้าบัตรตรงนี้เป็นบัตร MRT ใช่ไหมครับแล้วเอาไปแตะตรงบริเวณที่เป็นสำหรับบัตร MRT โดยตรงเนี่ย เงินมันก็จะคิดจากบัตร MRT นี่แหละมันไม่ได้ถูกไปคิดในบัตรเครดิตของเรานะครับหรือกรณีที่บัตรมันซ้อนกันอยู่เนี่ยแล้วเราแตะไปที่ตัวหัวอ่าน contactless สำหรับบัตรเครดิตเนี่ย มันก็จะคิดเงินจากตัวของบัตรเครดิตนะครับตัวของบัตรที่เป็นโดยสาร MRT เนี่ยก็จะไม่ถูกคิดเงินแต่อย่างใดครับถึงตรงนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลกันครบถ้วนแล้วนะครับว่าตอนนี้ตัวของระบบรถไฟฟ้า MRT เนี่ยสามารถที่จะใช้งานตัวบัตรเครดิตแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าได้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบัตรเดบิตเนี่ยก็ได้แต่คาดหวังครับว่าทาง MRT เนี่ยจะพัฒนาระบบให้รองรับการใช้งานบัตรเดบิตสำหรับธนาคารในประเทศไทยเนี่ยแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าได้ในเร็วๆนี้นะครับส่วนใครที่ใช้งาน Apple Pay ตรงนี้ก็โอเค confirm แล้วครับว่าใครถือตัวของ Apple Pay อยู่เนี่ยสามารถที่จะใช้งานแตะเข้าระบบรถไฟฟ้าได้เลยตรงนี้เนี่ย happy กับทุกฝ่ายครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่ง notification กันไว้ด้วยนะครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ